มาครับตอนเช้าครับก็จะมาเติมน้ำมันรถแล้วก็จะไปเก็บเห็ดกันนะครับนี่ใช้บริการ ปั๊มน้ำมันชุมชนนะครับ
160 บาท
น้องๆเต็มถังเลยเต็มถัง
ได้เลยค่ะ
ไปหาเห็ดบ่ไปหยัง
แม่นค่ะไปหาเห็ด
ให้ครับ
อันนี้พาไปเฮ็ดหยังล่ะนี่
อืม
160ว่านี่ยังได้สิเบิด
เปลี่ยน
บอกแล้วว่ากดเกิน
หยอดมวน
กันยังดีจังได๋ก็หยอดร้อยคือเก่าล่ะ
เออ
ขึ้นรถเร็ว นั่งดีนะครับ มาสวัสดีพี่น้องครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับมื้อนี้เฮาอยู่กับสาวหลั่นแล้วก็น้องเห็ดปวกสวัสดีครับ
ไป
ที่พามาเก็บเห็ดตับควายนะครับ
บ้านแล้วเนาะบ่ได้มาเมื่อวานเนาะ
แม่นเมื่อวานเราไปเก็บเห็ดปวกนะครับ อันนี้ก็เริ่มบานแล้ว
ลองเบิ่งก่อน ว่าเป็นจั่งใดป่านี่
ได้อยู่ ยังงามอยู่ นี่ครับเห็นบ่ ดอกมันดำให้แนมยากสำนึงบ่เห็นง่ายๆเด้
งามเนาะ
อยู่ในป่าหญ้า ครับมื้อนี้ชาวบ้านก็มาหากันหลายกันครับ เห็ดปวกทางหน้าดอกนึงเห็ดปวก ดอกไงบ่ ดอกนึงครับ โอ้ยบากเห็ดปวก พี่ยังในเงาใหม่
ยาก
ครับยังในเงาใหม่อยู่ครับเห็นบ่ นี่ครับ
เห็นอยู่สองดอก
ดอกตุ้มเนี่ยก็ออกใหม่นะครับเนี่ย
คันฝนหุ่มก็ออกเรื่อยๆอยู่ได้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวสิออกอีกอยู่กับพายุมามันบ่มีฝนว่ะ
มันก็ออกเรื่อยๆแล้ว ฝนมันแรงครับ เมื่อวานมาก็นึกว่าแต่สิตกเมื่อคืน อันนี้มันแค่แล้วมันใหญ่ส่ำนี้แล้วก็บาน
มันแค่แก่ มันแค่แก่นน่ะเนาะ
ขาดฝน ส่ำนี้ พี่น้องบางคนเพิ่นว่าแซ่บแกงแซ่บ
แม่เราก็มักแต่ว่าก็มักกุ้งแล้วแต่
แม่น บางคนก็บ่มักดอกตูมเดะเพิ่นมักบานๆจั่งซี้
เข้าเครื่องดิ
แม่น มีบ่วงกือมากินด้วยครับ โอ้ยดอกงามแม่ดอกนี้แม่
เอา
สุดยอดเลย นี่สมัย
ก็มีแต่แบบนี้แน่นอนแต่ตอนช่วงฝนดีๆ
แม่น โอ้ยพี่น้องนะ
เห็นบ่
นี่ ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่
โอ้
สุดยอดเลย
จิหนอ ได้ยินเสียงกรอบกรอบ ดอกเดียวอิ่ม
ดอกนึงครับ
งามจังเนาะ จริง กำลังจูมเลย โอ้ยขาแม่
ดอกนึงครับ
เบิ่งดอกเพิ่น
ดอกงามๆเลย มีบ่งมีแมงบ่งบ่
มีบ่งเฉย
บ่งก็นี่บ่งกระบาดเด้นี่
ฮะ
แมงบ่งนี่
คันแห้ง
คันเลยเด้
ดอกรุ่นใช่ป่ะ
โอ้โอ้ก็แม่นยางเหยียบเนาะเหยียบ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 มันมีสองดอกในตีนน่ะ
ก็เห็นนี่นี่ไงแม่นบ่
เออยันเหยียบดอกนี้ยันบ่เห็น
บ่เหยียบบ่เหยียบ แนมเห็นบ่ล่ะ
นี่ครับ ผมยันเหยียบดอกนี้
บ่ต้องย้านเขาแนมเห็นอยู่
โอ้ดอกงามเนาะ
แข็งแรงนี่
เอาเป็นว่าชุดนี้เฮาเปิดขายให้ FC ดูก่อนเนาะ ก็งามครับ ดอกตูม ข้างหลังด้านดอกนึงน้อยๆป่ะไม่เครือ
โอเค
เออ ไอ้
แป้งปูน
โอ้ดอกบางแง่นี่เอาตัวนี้ก่อน
ดอกนี้
เก็บตัวนี้ก่อนครับ เอ้ย สุดยอดเลยของดอกเห็ดเฮา มาเด้อมาเก็บเห็ดมากันครับพี่น้องมา เออเสียงกบกบกบเลย ดอกนึงครับ
โอ้ยขาแม่
แม่นดอกงามดีเนาะ โอ้ดอกไหนกัน เอาเบิ่งดอกใหญ่ๆนี่ อยู่ในเงาไม้เห็นบ่
อ๋อ
จังซี่เลย เอาเครือขึ้นก่อนได้บ่ เออ ปาดข้าเลยก็จะจุบเลยเด้อ เออนั่นแหละ โอ้โห งามดีว่ะแต่ละดอกเนาะเห็ดเนาะ ไป นานเลยครับ
นี่ดอกนึง
เฮ้ยมันมีมดแดงดีว่ะ โอ้
เห็นปะ
แม่นงามๆเลยครับ โอ้เอาจีเต็มกระตาแล้วไปด้านหน้าพุ่นก็มีครับหลายดอกเลย
งามเนาะ
แม่น เอาดอกผลกันมาโอ้หมุดข้างในเห็นบ่ต้นไม้ใหญ่กลับไปเลย ย่างตรงไป
สองดอกเป็นได้นี่
บ่
มีสองดอกพูน
โอ้โหสองดอก
งามแฮง
ครับ
เห็นนะ
แม่นงามแฮง
กำลังออกนี่
ดอก
จูมงามๆเลย ไม่ใช่
ทางหน้าครับก็มี นี่ครับเห็นเนาะครับ ดึงขึ้นรถดึงเลย
งามเนาะ
แม่น เออดึงขึ้นรถ
งามเลย ว้าย
เอาครับ
สิบาตาย
โอ้โห
ปาดปาดปาด ตื่นเต้น เก็บดูอยู่ปานไหนก็ยังตื่นเต้นอยู่ป่ะ
ตื่นเต้นแล้วเนาะดอกมันใหญ่เนาะ อาดผู้ใดเนาะสิเป็นผู้โชคดีได้กินเห็ดนำมื้อนี้ ของแซ่บๆโอ้ยอย่าดอกยะ อาดอลังการแฮง
โอ้โห
ครับเห็ดธรรมชาติเด้อครับนี่ครับริมห้วยสำราญครับ พู้น ดอกข้างหน้าก็ดอกดอกตูมเนาะงามอยู่
ที่สองดอกสามดอกสี่ดอก
เอา
เต็ม
เอาคนสิหมานเนาะ
แม่น
ยอมรับเลยโอ้ มันหมานมันหมาน เอาดอกนี้ก่อนครับ ดอกนี้ผมมักแฮง
ใหญ่แฮง ตั้งใจเบิ่งตั้งใจเบิ่งสิถอนให้เบิ่งเอออย่า
เอาตาไกลๆนี่ให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่ครับ
ไหนบ่คะ
โอ้เบิ่งดอกครับงามแฮง
ปิ้งแฮง
เสียงดังกรุบเลยโอ้
โอ้ย หมดแล้ว
โอ้ส่วนใหม่
เห็นบ่คะนี่งามๆเลยเนาะ
แม่น นั่งทับเห็ดปวกเลยข้างหลัง
บ่ใส่แล้วนี่ก็กินแบบนี้ภาษาบ่หานี่ใส่กับ
โอเค ว้าว
ดอกงามแท้ เห็นบ่ เต็มแล้ว
ทางหลังก็มีครับผม หม่องเห็ดปวกด้านหน้าครับ โอ้ มากันเลย ด้านหน้าก็มีครับ โอ้
หาไปอยู่บ้าน
มีบ่ทางหน้า ต้องค่อยๆ ส่องเลยครับ ไปเร็วบ่ได้ว่าดอกมันดำครับ สองดอก ว้าย ว่าแล้ว เห็นบ่ล่ะ ครับ
เห็นกบไหม งามเลย
ครับ ดอกหนึ่งครับ งามครับ ดอกหนึ่ง
มีใบยุ่งดอกหนึ่ง
อ๋อ พุ่นครับ เดี๋ยวดอกข้างใน โอ้ ดอกในด้วยพุ่น โอ้
มันออกในต้นไม้
ดอกนี้เนาะ อยู่สั่น เงาใหม่ โอ้ มีทั้งในอยู่ในขา โอ้ มีทั้งในไป โอ้ หลายดอกเลย ในพุ่มมัน
ไป
ปูนเด ปูนเด ข้างในครับ นั่น ดอกหนึ่ง
อยู่ข้างในเห็นหยังเห็นบ่
ใครที่แนมเห็นเนาะครับบัดนี้ อ๋อ พุ่นดิ เห็นอยู่ครับน้อยๆ
นี่ค่ะ เห็นบ่
โอเค เก็บมาเลย มันอยู่ในไอ้เงานั้นนะครับ ครับ
นี่ดอกเนาะ แสง แสง มันมีมาเนี่ย เท่าเดียวเลย
ครับ ดอกกำลังตุ้มๆ เลย งาม
กำลังออกทางดี
โอ้ย สองดอก งามเลย เต็มกะต่าอีกแล้วมื้อนี้
ฮะ อิหยัง
หมานๆ ไป หาไปด้านหน้าครับ ของแท้ครับ สดจากป่า นี่ ดอกนี้ครับ เห็นปะ เออ เอาเนี่ย
โอ้
ปูนครับ
ย ดอกแน่นแฮงใดนี่
คอเบิ่งล่ะ นี่คือความแน่นนะครับ ที่มันเป็นแหว่งๆ คืออันนั้นกลิ่นมัน
เบิ่งคือกับหอย
ครับ ไป เอาเบิ่งดอกเนี่ยด้านหลังครับ ดอกนี้แห้ง
บ่แม่นใหญ่กว่าหมู่บ่ที่เก็บมา
ปื๊ดจ้ะ ฝ่ามือใส่เบิ่งล่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือโซลันครับคุณ เบิ่งล่ะ เห็นเอา เห็นบ่ เออ เอา ขึ้นบ่ ขึ้นบ่
โอ้
โอ้ สุดยอด
โอ้ ดอกนี้ ดอกนี้ จุ่มมัน โอ้ เมื่อยแล้ว บ่มีหยังใส่ สิได้ถือเอาละดอกนี้
หาหม่องลง หาหม่องลงให้ได้ เออ ให้ดอกจุ่มตรงนี้
โอ้ ดอกน้อย
เออว่ะ นี่อยู่ในเงาไม้จังซี่นี่
มันต้องใส่สายตาก่อน
ใส่สายใยได้บ่
ได้ไหม อันสุดท้ายก็สิดีแน่ ซูมงามแม่ไหม
แม่น
อวบๆ เลย แก้วสดๆ
นี่ว่าไงวะ
ไปหลังมาอีกแป๊บนึง แป๊บนึง
นี่ครับ ข้างทางครับ ช่วงขากลับ พู้น ปีนี้ที่เฮาได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งก็คือว่าน้ำมันบ่ท่วมเนาะ ปีที่แล้วน้ำท่วมเด้อครับ
แต่คนก็หลาย
อ้าว มาในเห็ดปวกนี่บ่ โอ้โห ขายะ มันบ่หอยทากพร้อม เต็มกระตาแล้วเด้อโอ้บ่คิดว่าสิหมานขนาดนี้เนาะมื้อนี้ พู้นครับดอกหนึ่งอยู่ในเงาไม้ทางหน้าพู้นเห็นบ่ เห็นต้นไม้ใหญ่เลยเห็นบ่
เห็น จะสิเอาดอกใหญ่ดอกว่าที่นี่ หลายโพด
สาวหลานเลือกบ่ถูกเลย
แนมไปหม้องใดก็มีตั้งแต่เห็ด
ครับเมื่อวานเราก็ม่วนกับเห็ดปลวกไฟเนาะมื้อนี้ก็มาลุ้น เห็ดตับควายต่อครับพู้นเต็มกระตาเลย
จักสิเอาดอกใดหากหลายโพด
ดอกนี้ใหญ่อู้ใหญ่ล่ะ
มาเก็บซอยแหน่ จักสิเอาตัวใด
เต็มกระตาแล้ว ไป เป็นไงพี่น้องครับม่วนบ่ครับมื้อนี้ผมก็สลันพามาเก็บเห็ดเนาะเต็มกระตาเลยพี
แม่นค่ะ หลายแรง่หลายแรง
มันๆเลยครับมื้อนี้นะครับมื้อนี้วันจันทร์เนาะ
แม่นค่ะ
วันจันทร์ที่23สิงหาคมนะครับ2564มันๆครับ ไปกลับบ้านนะครับเดี๋ยวแบกกลับอีกแล้วเบิ่งมื้อนั้นสลันแบกมื้อนี้บ่ยงแบก คืออยู่ไป
เข้าท่าอยู่จ้ะ
มา ใครแน่ได้ภูมิสาว่ายน้ำส่วนตัวนี่แหล้ว เบิ่งดี มุดในติ้วเว้ย รอไปเอางาใหม่ครับ <laughs> มาใหม่พอเร็วๆมาเร็วเดี๋ยวพ่อจะดังไฟปิ้งปลาให้กินเร็วมา มาเร็ว แหน <laughs> เดี๋ยวไปดังเองบ่